สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะชวนท่านผู้ชม มาพินิจพิจารณาเส้นเส้นหนึ่ง ซึ่งสำคัญมาก
ค่ะ
มันคือเส้นสมองนะครับ
ค่ะ
เส้นสมองเนี่ยบางคนก็มองกันแค่ว่าเป็นเรื่องของอะไรนะฮะเรื่องของ
ค่ะเรื่องอะไรฮะ
เส้นสมองนะฮะ
เส้นสมองเส้นทุกเส้นนะคะ
ครับ
บนฝ่ามือเรานะคะคือลายมือคือลายแทงของชีวิตและแต่ละเส้นเนี่ยเขาจะทำหน้าที่ของเขาต่างกัน
ครับ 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 อืมครับ
นะคะเส้นใจก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับ
ครับ ครับ
ความรับผิดชอบ
ครับ
นะคะความรับผิดชอบช่วงดวงตกดวงขึ้นอะไรเนี่ยนะคะแล้วการวางแผน
ครับ ครับครับ ครับ
นะคะเส้นสมองก็
เดี๋ยวอย่าเพิ่งบอกผมขอเดาเลยนะ
ค่ะ
ขึ้นว่าเส้นสมองนี่มันชัดอยู่แล้วนะผมว่ามันต้องเกี่ยวกับความคิดแน่นอนใช่ไหม
แน่นอนค่ะก็ถูกต้องเส้นสมองเกี่ยวกับความคิด
ฮะ ถูกเหรอฮะ
ถูกค่ะ
เฮ้ย นี่แสดงว่าผมมีสมองนะเนี่ย
เดายังถูกเลย
เฮ้ย <laughs> เส้นสมองนะโอ้ตรงนะตรงนะอย่างเงี้ยเส้นสมองก็คือความคิด
<laughs> ตรงฮะเพราะคุณเป็นคนหัวใสไง
เฮ้ย
คนหัวใสเวลาเขาจะชมว่าจะโอ้เด็กคนนี้หัวใส
ครับ ชมครับชม
ชมจริง
<laughs> เราจะพูดถึงสมองที่ทำให้เครียด แล้วเส้นสมองนี่ครับไม่น่าเชื่อนะครับมันสามารถบ่งชี้ด้วย นะฮะ
แต่มันก็ต้องมีสิ่งอื่นเข้ามาประกอบด้วย แต่ตัวหลักก็คือเส้นสมอง
ครับ
ค่ะนะคะฉะนั้นการดูลายมืออย่าดูจุดเดียว
ขอครับ ครับ
ค่ะ
นี่นะฮะจะเป็นยกตัวอย่างที่จะเป็นอันนี้ก็ได้ขอมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ขออนุญาตค่ะเขาให้ออกรายการพลิกดูด้านหลังได้เลยนะคะเห็นไหมฮะ
ขออนุญาตฮะ ครับ
พี่จะถามคุณเก่งเส้นนี้เส้นอะไร
เส้นสมองเนี่ยฮะ
ถูกต้องถูกต้องไหม
ชัดเจียว เส้นสมองออกไปทางเนินอังคารและเนินอังคารสูงใช่ไหม
อังคารสูงเป็นคนที่กล้าพูดกล้าแสดงออกนะคะ
โอ้ใช่
แล้วก็อันนี้เส้นอะไรคะเส้นนี้
เส้นชีวิต
ถูกต้อง
อันไหนสมองสองเส้น
แล้วเส้นนี้เส้นอะไรคะ
ไหนวะ
เส้นนี้อีกเส้นนึง
โอ้มันมีเส้นนี้เนี่ยไม่เส้นวาสนานะฮะ
เมื่อจุดอายุไปถึงเราจะถือว่าเป็นเส้นวาสนานะ
อ๋อแต่จริง
คะเส้นวาสนาก็ได้นะคะแต่ว่า
ครับ
มันกลายเป็นเส้นสมองสองเส้น
อ๋อถ้า คือจริงแล้วถ้าเป็นบอก character นี่คือเส้นสมองสองเส้น
นิสัยเขามีสองบุคลิกในตัวเอง
อ๋อ
นะเป็นคนเห็นไหมฮะเส้นชีวิตกับเส้นสมองห่างออกจากกัน
ครับครับ
เป็นคนเชื่อมั่นตัวเองสูง
อ๋อ
นะคะอีกเส้นหนึ่งออกอังคารสูงช่วงกลางเป็นคนกล้าที่จะพูดกล้าที่จะตัดสินใจ
อ๋อนี่ไงที่มันแยก ครับครับ อืม
แต่ไม่ใช่ห้าวเกินไปเพราะอะไรเพราะร่องผิวหนังละเอียด
อืม อ๋อ
ร่องผิวหนังละเอียดเนี่ยไม่ใช่ว่าผงผางโชะโชะอะไรอย่างเงี้ยแบบนักเลง
อืม
เพราะการที่ร่องผิวหนังละเอียดเนี่ยทำเขาให้เขาตัดสินใจละเอียดละออรอบคอบ
อ
นะคะแล้วเส้นของเขาเนี่ยแหลมเป็นปลายเข็ม
ื ม อ๋อฉลาด
ฉลาดมากเห็นไหมคะ
อืมอื ม
นะคะแต่ตรงนี้เป็นเส้นสมองมันวิ่งมาแล้วมันตกที่เนปจูน
นี่ไงอ้าสวยแล้วสิ
ตกเนปจูนเขาก็เป็นคนเครียดง่ายเห็นไหมฮะ
<laughs> เอ๊ะ
ฉะนั้น
ผมจำได้นะพี่ไม่ได้เคยบอกว่าถ้ามันวิ่งแถวเป็นเนปจูนนี่มีสิทธิ์เป็นบ้าเลยง่ายๆใช่ไหมฮะ
ค่ะแต่ว่านะคะตัวนี้มันออกอังคารสูง
ครับ อ๋อ
นะคะออกอังคารสูงมันก็ช่วยได้แต่ว่ายังไงมันก็แพ้อิทธิพล
เออ
แพ้อิทธิพลที่เขาเครียดง่ายเพราะหนึ่งร่องผิวหนังละเอียด
โอ้อันนี้มันกลายเป็นมาส่งเสริมไอ้เส้นสมองนี่ดิ
มันส่งเสริมไอ้ตัวนี้เลย
คือความละเอียดนี่ก็คือ
ละเอียดรอบคอบกลายเป็นคนเจ้าระเบียบจู้จี้
เออ ก็ยิ่งเครียดไปใช่ไหมฮะ
ก็ยิ่งเครียดเป็นคนโอ้ไอ้นั่นไม่ได้ไอ้นี่ต้องเนียบไอ้นี่ต้องนั้น
เออ เออ
เขาทำการค้านะคะไม่ว่าจะขายอะไรเขามีชื่อเสียงหมด
เออเช่นเออนี่เนิน
มีดาวหรือกากบาทบนเนินพฤหัส
ใช่
ฉะนั้นก็มีชื่อเสียงเส้นแหลมคม
สวย เออ
หัวธุรกิจตัวนี้การที่ไม่ปล่อยวาง
เออ โอ้
ทำให้เขาเครียด
ทั้งที่ลายมือสวยมากนะใช่ไหมฮะ
ลายมือสวยลายมือสวยกับคนเครียดนี่มันต่างกันนี่
เออ
ใช่ไหมนักธุรกิจเป็นพันล้านหมื่นล้านเครียดก็ได้
เออใช่จริง
มันไม่เกี่ยวกัน
จริง
นะคะแล้วมาดูมือขวา
สวย อันนี้สวยเลยนะฮะ
นะมือขวาโอเคนะคะ
เออ
เนี่ยมือขวาก็เป็นเหมือนกันอีกเส้นหนึ่งออกคานสูงแต่อีกเส้นหนึ่งเนี่ยก็เส้นสมองอีกเส้นหนึ่งก็เหมือนกันก็ตกตรงนี้เป็นคนฉลาดหัวธุรกิจเส้นแหลมเป็นปลายเข็มทำอะไรทำจริงเชื่อมั่นตัวเองสูง
โอ้ พลัง อ๋อ เออเป็น เออ
นะคะคนนี้ไม่ได้เถียงว่าคนนี้ไม่มีเงินเขาเข้ามาปุ๊บพี่บอกมือคุณสวยนะ
อืมใช่
มือคุณสวย นะคะแต่ว่า3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องระวังสุขภาพนะ ทำการค้าหรือเปล่าถ้าทำการค้าระวังการค้าเนี่ย
อ๋อ
อาจจะสะดุดหรือช้าไปแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพเขาบอกไม่ได้สะดุดหรอกอาจารย์หยุดเลย เพราะว่าหนูเขาก็โชว์แขนเขาให้ดู
เออ
แขนเขาเนี่ยจะเป็นเส้นเลือดมันปุดมากแล้วก็เปลี่ยนไตเลย
อ๋อ อ๋อล้างไต
เปลี่ยนไต ไม่ใช่ล้างเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยเหรอฮะเออ
เปลี่ยนเลยเห็นไหมฮะพี่ก็เลยอธิบายเขาฟังว่าใช่ไหมใช่ไหมเขาบอกใช่ค่ะ
อ๋อ อืม
นะฮะใช่เขาเป็นคนเครียดง่าย
อ๋อใช่ใช่
คือเป็นคนเครียดง่ายเครียดเพราะไม่ใช่เครียดเพราะไม่มีเงินใช้นะเขาบอกเงินเขาไม่ได้ขัดข้องมรดกเขาก็มีแต่เขาเป็นคนเจ้าระเบียบ
อืม
ไอ้นี่ก็ต้องเป็นอย่างนี้ไอ้นี่ก็ต้องเป็นอย่างนี้เขาต้องเนียบทุกอย่าง บอกว่าเลิกได้แล้วปล่อยวางได้แล้วเขาบอกตอนนี้วางมาแล้ว <laughs> มันวางแล้วพอถึงกับเวลามันก็ต้องวาง
เออ
นะฮะบอกให้วางแล้วก็ไม่ต้องไปดูของที่มันเศร้าๆไม่ต้องคิดเรื่องเศร้า
อืม
นะฮะดูอะไรที่มันตลกเฮฮาดูไปเลย ขอให้ได้หัวเราะ แล้วแฟนเขาก็ดีดีแฟนเขาเป็นนายตำรวจแล้วรูปหล่อด้วย เห็นไหมเส้นแรกเนี่ยที่เข้าตรงนี้เห็นไหมเส้นแรกที่ใกล้เส้นชีวิตเนี่ยเป็นรูปหล่อเป็นนายตำรวจกลับจะทำงานก็มาหุงหากับข้าวให้เมียกิน
อืม อ๋อ ตายตายตายโอ้โหนี่เส้นคู่ครองนะฮะ
เส้นคู่ครองเขาดีแล้วก็เขาอยู่ราชบุรีแป๊บเดียวเขาก็กลับมาบ้านแล้ว
ตรงนี้จะอยู่ตรงนี้ อ๋อ
แฟนเขาดีนะ
เออ
ทำกับข้าวให้เขากินด้วยทั้งเช้าทั้งเย็นก่อนไปทำงานแล้วก็บ้านแม่แฟนเขาอยู่ไกลแม่แฟนเขาเป็นคนกตัญญูเขาก็ทำกับข้าวไปให้แม่เขากินด้วย
ครับ อืม
แล้วก็ทำให้เมียกินด้วย
มันที่จริงมันดีแล้วนะพี่ มาโดนอิทธิ
ทุกอย่าง
พลของเส้นสมองตัวเนี้ย
ทุกอย่างเขาดีหมดเงินเขาก็มีใช้
เออเงินก็เรียกว่าไม่ควรจะมาเครียด
เงินก็มีใช้สามีก็ดีมรดกก็มีเงินไม่ขาดแต่เขาไม่ปล่อยวางไงต้องอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะคะท่านผู้ชมทางบ้านดูไว้นะคะ
เออ เออ เออ
ปล่อยวางพระพุทธเจ้าก็สอนเรื่องการปล่อยวาง
จริง
นะคะ
อืม ที่จริงคนเนี่ยนะถ้าจริงๆถ้าจะ work จริงนะฮะ ความสำเร็จกับความสุขนี่มันต้องเดินไปคู่กัน
ต้องเดินคู่กัน
แต่คนนี้ความสำเร็จ เดินไปนะ แต่ความสุขนี่ไม่เดินคู่
เขาอดนอนด้วย
โอ
เขาอ้ดนอนด้วยเขาทำอะไรเขาทำจริงจัง
อืม
นะคะ
เฮ้ยแต่คิดไปอีกทีผมเห็นแบบนี้เยอะนะ
เยอะมาก
ผมเห็นคนแบบนี้เยอะนะฮะ ดูแล้วประสบความสำเร็จนะฮะแต่เครียดตลอด
ค่ะ ค่ะ
ไปดูรายละเอียดชีวิตนะฮะคือเขาจะสุขตอนที่แบบว่าไปไฮเฮฮาปาร์ตี้อะไรพวกนี้ถ้า
ค่ะ
หรือว่าโชว์ตาม Facebook ให้เราเห็นนะฮะแต่ถ้าไปดูรายละเอียดชีวิตนะฮะเครียดแทบทั้งวัน เออคนนี้ก็เป็นนี่เคสที่น่าสนใจเลยนะฮะแต่คนนี้พอดีได้รับอิทธิพลจากเส้นสมองซึ่งวิ่งเข้าหาเนินเนปจูนด้วย
ค่ะ ใช่ แล้วก็ร่องผิวหนังที่ละเอียด
โอ้มันเสริมกัน
มันเสริมกันนะคะ
ถ้าสมมุตินะฮะ มีบางคนนะที่เราดูเราอยู่ตอนนี้นะฮะเส้นสมองเขามีวิ่งเข้าไปหาเนินเนปจูน
ค่ะ
แต่ร่องผิวหนังไม่ละเอียดผลจะเป็นยังไงฮะ
โอเค คนนั้นเนี่ยเป็นคนเครียดง่าย
อืม
นะคะเป็นคนเครียดแต่ไม่ใช่อันนั้นเป็นคนเครียดโดยที่ตัวเองทำงานไม่ละเอียดหรอกไม่ได้เครียดเรื่องงานเครียดเรื่องอื่นเครียดเรื่องอะไรแต่ไม่ใช่คนจุกจิก
อ๋อไม่
หาเรื่องเครียดจนได้
แต่
อยากจะเครียดบางทีร่องผิวหนังอยากเอาแฟนไปติดผู้หญิงนะคะก็ต้องไปดูมาดูนะ
เออ
สมมุติว่าร่องผิวหนังหยาบละ
เออร่องผิวหนังหยาบ
แต่ เส้นสมองตกนิปจูน
ครับ
บางคนก็เส้นใจวิ่งขึ้นเนินพฤหัสเลย
เออ
กลายเป็นคนขี้หึง เครียดเรื่อง
อ๋อมือซ้ายใช่ไหมฮะมือซ้ายของผู้หญิงก็
หวงผัว ใช่ค่ะห่วงผัวห่วงผัวห่วงครอบครัวห่วงลูกห่วงเต้า
เป็นคนขี้หึงไปเป็นการเครียดด้วยเหตุอื่น
ขี้หึงค่ะ หรือทำการค้า
อ๋อ
แล้วผิดพลาดหรือช้าไปก็เครียด
โอ้โห
ฉะนั้นนะคะพระพุทธเจ้าได้สอนเรื่องอะไรคะ นะคะ
ปล่อยวาง
ปล่อยวาง
อันนี้สำคัญสูงสุดเลย
นะให้ปล่อยวางฉะนั้นก่อนที่จะตาย พระพุทธเจ้าสอนให้จิต
ครับ
ปล่อยวาง
อืม
ปล่อยทุกอย่าง
สำหรับคลิปนี้โอเคไหมครับ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ